แต่สำหรับกูแล้วเนี่ย ทั้งหมดที่เกิดขึ้น มันคือเรื่องจริง
กูแค่อยากจะขอบคุณมึง เนี่ย กู list มาเป็นร้อยวิธีเลย ที่จะทำให้มึงเพื่อทดแทนสิ่งที่มึงทำให้กูอะข้อแรก กูจะทำกุ้ยช่ายสูตรคลีนให้มึงกิน
เออสูตรคลีนกันด้วย
ข้อสองกูก็จะช่วยมึงล้างจาน ทุกมื้อเลย แล้วก็ข้อสามเนี่ย กูก็จะ
ไม่ต้องหรอก ถ้ามึงอยากจะขอบคุณกูเนี่ย แค่อยู่กับกูไปเรื่อยๆก็พอ เข้าใจ ไม่จำเป็นหรอก เออ กูไปขโมยจากห้องบอสมา เฮ้ย ถึงมันจะเป็นของปลอมนะเว้ย แต่สำหรับกูแล้วเนี่ย ทั้งหมดที่เกิดขึ้น มันคือเรื่องจริง